สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็มา พบกันอีกแล้วนะคะ การอธิบายใบงานของวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มิถุนายนนะคะ แล้วก็วันที่ หนึ่ง สอง กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ด้วยสถานการณ์ของในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ยังไม่ดีขึ้นค่ะ ก็ยังคงเรียนออนไลน์แบบนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนจะมาออนไซต์ที่โรงเรียนไม่ได้นะคะ จนกว่าทางสบคจังหวัดสมุทรสาครนะคะ จะแจ้งให้ทราบนะคะ ใบงานแผ่นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ใบงานสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นสัปดาห์ที่ห้าค่ะ ของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใบงานก็สัปดาห์นี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ จะไม่มีใบงานค่ะ จะเป็นการคัดลายมือนะคะ ตามเส้นปะในแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ ของคุณครูแสงสูนวิมลรัตน์ค่ะ ส่วนวิชาอื่นๆนะคะ ก็ยังคง เรียนและทำใบงานเหมือนเดิมนะคะ มาดูใบงานแผ่นที่หนึ่งกันเลยค่ะ ใบงานวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องสระในภาษาไทย ให้นักเรียนเขียนสระในภาษาไทยทั้ง สามสิบสอง เสียงให้ถูกต้องนะคะ มีเสียงอะไรบ้างก็คือสระนั่นแหละ มีสระอะไรบ้างนะคะ ลองท่องดูนะคะ จะอยู่ในใบความรู้ที่คุณครูหน่อยปริ้นแล้วก็ใส่ไว้ให้แฟ้ม แฟ้มของเด็กๆนะคะ จะมีอยู่ อ่านก่อนนะคะ อ่านแล้วก็นำมาเขียนค่ะ เขียนเสร็จก็ทบทวนอ่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อเพิ่มความจำนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องสระอีกเช่นเดียวกันค่ะ ให้นักเรียนประสมภาพกับสระอะให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีสระอะใช่ไหม แล้วก็จะมีทั้งหมดอยู่สิบข้อค่ะ มีรูปภาพแทนพยัญชนะให้นะคะ ตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนก็ดูค่ะว่าภาพอะไรคะตัวนี้ เก่งมากเลยค่ะ ลอลิงนะคะ ลอลิงเมื่อมาบวกกับสระอะนะคะ ลองสะกดตามคุณครูหน่อยนะคะ ก็จะเป็นลอลิงใช่ไหมอ้าวลอ อะ ละ นะคะ ลอลิงนะคะ ไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ ลอลิงนะคะ ไม่ใช่รอเรือนะคะ โอเคนะ นักเรียนก็เขียนนะคะ ลอลิง สระอะ เสร็จแล้วก็สะกดเลยค่ะ ลออะละ เก่งมากเลยค่ะ หาไม่ครบสิบข้อนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนแจกลูกคำที่กำหนดให้ เขียนเมื่อนำมาเขียนนะคะ คำแบบนี้ใช่ไหมคะ มีอยู่ห้าคำ เมื่อนักเรียนนำมาเขียนแจกลูกคำเนี่ย ก็จะมีลักษณะคล้ายกับด้านบนสิบข้อนี้ค่ะ ตัวอย่างเช่น อันนี้ใช่ไหมนอหนูใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนนอหนู นะคะ แล้วก็บวก ตามด้วยสระค่ะ สระอะไรนะ ค่ะ เก่งค่ะ สระอะค่ะ ก็เขียนนอหนูนะคะ เครื่องหมายบวกนะ แล้วก็สระอะค่ะ ก็จะสะกดว่านอ อะนะนะคะ ก็เป็นนอหนู บวก สระอะ เท่ากับ นะ นะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสอบถามมาในไลน์นะคะ ต่อไปค่ะ ใบความรู้ภาษาไทยอีกเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องสระอะที่มีตัวสะกดค่ะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดเนี่ยจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะตัวแรกค่ะของคำนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น กอไก่ใช่ไหมคะ สระอะ ดอเด็กนะ ก็เป็นกออะดอกัดนะคะ ก็เขาเรียกว่าสระอะลดรูปนะคะกออะดอกัด คำนี้ใช่ไหมลอลิงไม้หันอากาศงองู เราจะสะกดว่าลออะงอลัง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตออะกอตัก วออะนอวัน นะ คำแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ฟออะงอฝัง ยออะดอยัด สออะกอสัก ทออะบอทับ มออะดอมัด งออะดองัด นออะบอนับ รออะดอรัด ชออะนอฉัน ขออะนอขัน ตออะบอตับ บออะงอบัง ตออะกอตัก พออะงอพัง หออะกอหัก ด้านล่างค่ะ มีภาพให้ดูด้วย วออะดอวัด ฟออะ นอฟัน พออะกอผัก นะคะ ก็อ่านนะคะ แล้วก็ระบายสีค่ะ ตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ อนุญาตค่ะ เด็กๆอาจจะย้อนกลับนะคะ วิดีโอนี้นะคะ ให้เลื่อนมาที่คำว่าฝังใช่ไหมคะ แล้วก็อ่านตามเสียงของคุณครูหน่อยได้นะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องสระอีกเช่นเดียวกันค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำอ่านแจกรูปกับคำนะคะ ได้อย่างถูกต้อง อย่างเช่นคำนี้นะคะ ที่ดินสอนะ ปอ อะกอ เอ๊ะ ปออะไรนะ ปออะกอ ปอตรงนี้ก็คือปอปลานะคะ ปอปลา อะก็คือสระ อะค่ะ กอก็คือกอไก่นั่นเองนะคะ ปอ อะกอ อะไรคะ ปอ อะ กอ ปักค่ะอ่านักเรียนก็หานะคะ สระอะลดรูปนะคะปออะกอปัก อ่าคำนี้ค่ะก็คือปอปลาแม่หันอากาศกอไก่ใช่ไหมคะแต่เราจะสะกดว่าปออะกอปักนะอ่ะมาดูคำตอบต่อไปค่ะ และนักเรียนลองหัดโยงเองนะคะ รอ อะงอ รออะรออะงออะไร พออะบอ พออะดอ วออะนอ มอ อะกอ ตออะดอ หออะนอ ลองทำดูนะคะใช้ไม้ไม้บรรทัดวางทาบให้ตรงก่อนนะคะจากดินสอนะคะไปถึงที่คำนะคะแล้วก็ ขีดเส้นให้ตรงนะคะตั้งใจทำนะคะ ระบายสีตกแต่งได้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นใบงานวิชาภาษาไทยค่ะซึ่งเป็นวันสำคัญนะคะถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งค่ะกิจกรรม ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะวันสุนทรภู่ ให้นักเรียนระบายสีตัวละครเรื่องพระอภัยมณีให้สวยงาม นะคะผู้แต่ง วรรณคดีเรื่องนี้นะคะ เรื่องพระอภัยมณีเนี่ยก็คือท่านสุนทรภู่นั่นเองนะคะ ภาพแรกค่ะก็จะเป็นนางเงือกนะคะตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณี มีสุดสาครกับม้านิลมังกรนะคะสุดสาครเนี่ยเป็นลูกของนางเงือกนะคะ ต่อมาค่ะวันนี้ท่านนี้นะคะคือพระอภัยมณีค่ะพระอภัยมณีก็เป็นพ่อของสุดสาครนะคะต่อมาค่ะเป็นนางยักษ์ค่ะนางยักษ์ก็เป็นภรรยาของพระอภัยมณีนะคะ ต่อไปเป็นใบงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกค่ะมีวันสำคัญนะคะสองวันเลยก็คือ ยี่สิบหก มิถุนายนเช่นเดียวกันของทุกปีนะคะของทุกปีเลย ยาเสพติดมีอะไรบ้างนะคะเท่าที่เด็กๆนะคะได้ดูข่าวก็จะมียาบ้า กัญชา บุหรี่ก็ถือว่าเป็นยาเสพติดนะคะเพราะว่าบางคนสูบเยอะๆมากๆก็จะติดบุหรี่นะคะ อ่าแล้วมีเฮโรอีนนะคะก็ช่วยกัน ต่อต้านนะคะไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเราหรือว่ามาทำร้ายคนในครอบครัวของเรานะคะ ต่อไปค่ะเป็นใบงานวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ นับจำนวนต่อไปนี้ง่ายมากเลยสตรอเบอรี่ค่ะเชอรี่สตรอเบอรี่มีกี่ผลนะคะนับหนึ่ง สอง สามใช่ไหมคะอ่าหนูก็เขียนสามเอาไว้เขียนเลขสามไว้เลยตรงไหนก็ได้ที่ที่ใกล้ๆกับสตรอเบอรี่นะคะต่อไปค่ะเชอรี่หนึ่ง สอง สามเขียนเลขสามนะคะการลืมค่ะ เมื่อนำสามบวกสาม ได้เท่าไหร่ล่ะคะ เอาสามไว้ในใจ สามตัวแรกคือสตรอเบอรี่ไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมาอีกสามค่ะ นับต่อไปจากสาม สามแล้ว สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ สตรอเบอรี่บวกกับเชอร์รี่จึงได้เท่ากับหกผลนะคะ หรือนักเรียนจะนับแบบนี้ก็ได้ค่ะ นับเรียงต่อกันเลยค่ะ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เขียนจำนวนที่เด็กๆนับได้นะคะ เพราะว่าเขาให้เรานะฝึกนับนะคะ ก็คุณครูก็อธิบายไว้ให้เผื่อเด็กๆคนไหนอยากจะ หัดการบวกรวมกันนะคะ ไม่นับก็บวกรวมกัน นำสองจำนวนมาบวกรวมกันก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ทำให้ครบทั้งหมดห้าข้อนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มเข้าบทที่สองนะคะ การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินสิบค่ะ ไม่เกินสิบนะคะ นับภาพทั้งหมดในแต่ละข้อแล้วเติมคำตอบให้ถูกต้อง นับมานะคะ ช่องที่หนึ่ง คำถามก็ถามว่ามีหมวก ช่องว่างใบนะคะ บอไอใบ มีหมวกกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม พอมาทางด้านขวามือ มีหมวกไหมคะ อ่า ไม่มีค่ะ คณิตศาสตร์นะคะ จำนวนคณิตศาสตร์ที่แสดงถึงความไม่มีค่านะคะ ก็คือไม่มีสิ่งของเนี่ยไม่มีค่าเลยเนี่ย จะเป็นเลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เลขศูนย์ค่ะ สาม บวก ศูนย์ ว่างเปล่า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ มีบวกกี่ใบคะ หกใบค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ โดนัทค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ บวกกับอีกเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง หก บวกกับสองนะคะ ได้กี่ชิ้น ต่อมาค่ะ มีหนังสือกี่เล่มนะคะ บวกนับบวกรวมกันนะคะ เค้กค่ะ มีคัพเค้กอยู่ทั้งหมด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ก้อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ มีปูทั้งหมดสามตัว นมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกล่องนะคะ ใบงานใน ใน PowerPoint ตัวนี้นะคะ มันจะสลับเรียงกันอยู่นะคะ แต่มันก็จะต่อกันค่ะ ก็คือมีข้อหนึ่ง ข้อสอง ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ข้อสาม สี่ ห้า นะ ต่อมาค่ะ หก เจ็ด แปด ค่ะ ตอนที่ อ่า คุณครูท่านนะคะ นำมาเรียงไฟล์เนี่ย ท่าน อ่า ไฟล์มันก็เลยไม่ต่อเนื่องกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นความผิดพลาดเองนะคะ แต่ว่าก็ยังคุณครูคิดว่าไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กๆของคุณครูหน่อยนะคะ ก็ทำให้ครบนะคะ นี่ค่ะ มีดอกไม้กี่ดอก ก็บวกนับรวมกัน มีต้นมะพร้าวกี่ต้นนะคะ แตงโมกี่ชิ้น อ่า ไม่ยากเลย ต่อมาค่ะใบงานเรื่องการรวมจำนวนสองจำนวนค่ะ อ่า สี่กับสองเป็นอ่านี่เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมคะอ่ะสี่อยู่ในใจนับอีกสองค่ะสี่แล้วห้าหกใส่เลขหกลงไปค่ะ นะคะต่อไปเป็นกบเหลาดินสอสามกับหนึ่งเป็น สี่ค่ะ นี่ลองทำเองนะคะมีดินสอนะสี่กับสี่เป็นเท่าไหร่หกกับสามเป็นเท่าไหร่เติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นใบงานวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องกาลเวลานะคะก็คือช่วงเวลานั่นเองให้นักเรียนวาดภาพระบายสีกิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุดและตอบคำถามคือช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆได้อยู่บ้านตลอดนะคะเรียนออนไลน์นะคะรับใบงานไปทำที่บ้านก็ให้เด็กๆนะคะเลือกมาสักหนึ่งกิจกรรมค่ะจะเป็นการช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ ตามวัยนะคะที่อยู่ที่บ้านหรือว่า จะเป็นการ ไปด้านนอกนะคะแต่แต่ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าบางครอบครัวอาจจะไม่ได้พาเด็กๆไปนะคะเพราะว่าด้วยสภาด้วยสภาพทาง โควิด สิบเก้า นะคะก็อาจจะเด็กๆอาจจะอยู่บ้านมากกว่านะคะก็ ตรงนี้นะคะไม่ไม่ได้ฟิกนะคะว่าจะต้องเป็นกิจกรรมอะไรขอให้เป็นกิจกรรมที่เด็กๆเนี่ยทำทำเองนะคะหมายถึงว่าได้ทำได้ร่วมทำกับครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นหน้าที่ของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยรับผิดชอบตามที่คุณพ่อคุณแม่มอบหมายตามอายุตามช่วงวัยที่เหมาะสมนะคะวาดให้สวยงามระบายสีนะคะแล้วก็เขียนบอกคุณครูหน่อยนะคะว่าเป็นกิจกรรมที่นักเรียนทำเนี่ยมันคืออะไรนะคะเขียน กิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุดเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาใดนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะ เด็กๆอาจจะเขียนไม่ได้ยังเขียนไม่ได้สะกดคำไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คงต้องเป็นรบกวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะสะกดช่วยเด็กๆสะกดนะคะหรือไม่ก็อาจจะเขียนให้เด็กๆดูแล้วให้เด็กๆอ่านตามอ่านตามเสร็จปั๊บให้เด็กๆนะคะเขียนคำที่คุณพ่อคุณแม่ได้สอนอ่ะเขียนลงไป ตามลงไปในใบงานของคุณครูนะคะหรือว่าหรือว่า ให้เด็กๆนะคะ ทักมาหาคุณครูหน่อยบ้างนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันเลยโทรมาหาคุณครูหน่อยได้ค่ะวิดีโอคอลมาได้เลยค่ะอยากเห็นหน้าเด็กๆมากเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ เรียนรู้เรื่องเส้นนะคะเป็นเกี่ยวกับ ศิลปะนะคะให้นักเรียนฝึกลากเส้นสัญลักษณ์ต่างๆด้วยสีเมจิกค่ะก็มีเส้น ตรงนี้เป็นของคุณครูศิลปะท่านนั้นนะคะเด็กๆอาจจะเป็น สัญลักษณ์ต่างๆ เช่น วงกลมนะคะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปทรงต่างๆเนี่ยค่ะ เขียนเขียนลากเส้นลงมาได้เลยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายใบงานนะคะ เด็กๆพยายามทำนะคะ ทยอยทำค่ะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องสะสมงานไว้นะคะ แล้วก็หัดทบทวนการอ่านการเขียนด้วย ให้เด็กๆนะคะ ลองทบทวนอ่านบัญชีคำพื้นฐานค่ะ ที่คุณครูหน่อยนะคะปริ้นแล้วก็แจกไปให้เด็กๆนะคะ ลองหัดเขียนชื่อของตัวเองนะคะ คุณครูก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าอีกนานไหมที่เราจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองค่ะ รักษาเว้นระยะห่างนะคะ สวมแมสตลอดเวลาค่ะ ล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยๆนะคะ ด้วยน้ำสะอาดแล้วก็หรือจะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อฆ่าเชื้อสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูขอบอกว่า บ๊ายบายค่ะ